Tu t'appelles comment?
สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟ
เอาว่ายังไงน้องเมย์เอาเสื้อสวยนะ
อ๋อเมย์เพิ่งไปซื้อมาค่ะพี่พันสี่เห็นเขาบอกว่าเป็นเสื้อ bootleg OVP พี่คะมันว่าแต่ bootleg OVP นี่มันคืออะไรคะ
โอ้ถ้าอย่างนี้น้องเมย์นั่งก่อนเดี๋ยวพี่ก๊อฟอธิบายให้ฟังค่ะ
ค่ะ
โอเคเสื้อ bootleg นะครับก็มันเป็นเสื้อที่แฟนคลับทำขายกันเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำกันจำนวนไม่เยอะนะครับส่วนมากก็จะเป็นเสื้อของพวกวงคอนเสิร์ตเช่นคอนเสิร์ตในการที่นักดนตรีไปทัวร์ตามประเทศต่างๆหรือว่าผ้าพันคอในเกมกีฬานะครับเช่นผ้าพันคอที่เป็น match day แมนยูเจอลิเวอร์พูลหรืออย่างนี้นะครับก็ขายกันเองตามหน้าสโมสรแต่พวกนี้ก็จะไม่ได้ก๊อปปี้ลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับก็จะออกแบบเองโดยที่ ออกแบบลวดลายกันเต็มที่จัดจ้านนะครับแล้วก็พิมพ์กันขนาดใหญ่แบบเต็มพื้นที่มากกว่าเสื้อลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะได้รับความนิยมพิมพ์กันจนแบบเรียกว่าเป็น OVP ก็คือ Overprint พิมพ์ถึงแขนกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวพี่ก็พาไปดูว่าเขาทำกันยังไงนะครับไป การทำเสื้อ OVP ที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับก็ด้วยเครื่องตัวนี้ครับผม Epson F สามศูนย์สามศูนย์ นะครับซึ่งเป็นหัวใจของการทำเสื้อ Bootleg OVP หรือเสื้อวงต่างๆที่เรากล่าวมา หัวใจหลักของการทำเสื้อประเภทนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของความเร็วเพราะเสื้อ OVP แบบนี้ต้องพิมพ์ทั้งหมดด้วยกันประมาณสี่ครั้งนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับโดยประมาณสี่ครั้งดังนั้นเนี่ย เครื่องตัวนี้นะครับด้วย Epson F สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ การพิมพ์ต่อหนึ่งครั้งใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับอันนี้บนคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นเสื้อหนึ่งตัวก็ใช้ความเร็วประมาณหกนาทีนะครับก็เสร็จออกมาเป็นตัวแบบนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็ต่อหนึ่งวันเนี่ยก็ได้เสื้อจำนวนมากมายนะครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มเครื่องหลายๆตัวในการทำงานนะครับตัวเดียวก็สามารถตอบโจทย์กับงานปริมาณมากๆและตอบโจทย์ในงาน OVP ได้อย่างแน่นอนครับ เคล็ดลับความเร็วของเครื่อง Epson F สามศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้นะครับก็ด้วยขนาดหัวพิมพ์ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับขนาดหัวพิมพ์เนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก นิ้วนะครับซึ่งใช้ทั้งหมดสองหัวนะครับฉะนั้นพื้นที่การพิมพ์ต่อหนึ่งครั้งเนี่ยประมาณ ห้าจุดสอง นิ้วนะครับเมื่อเทียบกับปรินเตอร์ Epson รุ่นเก่านะครับหรือปรินเตอร์ DTG ยี่ห้ออื่นนะครับ หัวพิมพ์จะมีขนาดประมาณหนึ่งนิ้วนะครับดังนั้นสองหัวพิมพ์ก็จะมีขนาดประมาณสองนิ้วนะครับต่อพื้นที่การพิมพ์หนึ่งครั้ง ดังนั้น Epson F สามศูนย์สามศูนย์ นี้จะมีความเร็วมากกว่า Epson DTG รุ่นเก่า หรือยี่ห้ออื่นอยู่ประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สองนะครับ ความเร็วของเครื่องตัวนี้ อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็เกิดจาก การปรับความสูงต่ำในการพิมพ์ด้วยตัวเครื่องมันเองนะครับ มันปรับยังไงก็คือว่าพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยหัวพิมพ์จะปรับระดับความสูงต่ำในการพิมพ์นะครับ เพื่อไม่ให้ชนเสื้อนะครับ ข้อดีในการที่เหมาะสมกับการพิมพ์ OVP ตัวนี้ก็คือการพิมพ์ OVP นั้นในการต่อลายนะครับ เรามีจังหวะที่เราใช้ตัวเทปกาวนะครับ ในการช่วยทำให้เสื้อมันไม่ขยับนะครับ ดังนั้นเนี่ยเทปกาวบ้างนะครับ หรือขอบเสื้อบ้างเนี่ย มันนูนนะครับ ถ้าเป็นเครื่องพิมพ์ DTG ตัวอื่นนะครับ ก็จะต้องมีการปรับถาดปริ้นตัวนี้ให้เหมาะสมกับระยะในการพิมพ์นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ เครื่องปริ้นเนี่ยก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะปรับหัวพิมพ์โดยอัตโนมัติทำให้การพิมพ์งานของเราสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะกับการพิมพ์ OVP เป็นอย่างยิ่งครับผม ข้อที่สามนะครับ เรื่องสำคัญของการพิมพ์แบบ OVP ของเราเลยนะครับ คือค่าน้ำหมึก เครื่อง printer Epson F สามศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ตอบโจทย์ผู้ผลิตเป็นอย่างดีนะครับ ด้วยราคาน้ำหมึกราคาเพียง ซีซีละ สาม บาทเท่านั้น การพิมพ์ OVP แบบนี้นะครับ ก็ จะพิมพ์ประมาณ สี่ ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง ตัว ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยจากที่ทดสอบการพิมพ์แบบเต็มๆนะครับ ก็จะใช้หมึกประมาณ สามสิบ ซีซี ดังนั้นเนี่ย สี่ ครั้งก็ใช้หมึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ ซึ่ง ซีซี ละ สาม บาทก็จะตกตัวหนึ่งพิมพ์แบบ OVP เต็มตัวถึงแขนเนี่ย ตัวหนึ่งก็จะประมาณ สามร้อยหกสิบ บาท เรากล้าการันตีนะครับว่า Epson F สามศูนย์สามศูนย์ เป็นปรินเตอร์ระบบ DTG ที่ต้นทุนน้ำหมึกถูกที่สุดในเวลานี้ครับผม ข้อที่สี่นะครับ เรื่องความเสถียรของตัวปรินเตอร์นะครับ ด้วยระบบหัวพิมพ์รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Epson นะครับ การทำความสะอาดมีตัวกล่องทำความสะอาดขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเช็ดและทำความสะอาดหัวพิมพ์ได้อย่างสะอาดหมดจด การทำงานในห้องพิมพ์นะครับ หรือพื้นที่การพิมพ์จะมีกรองอากาศอยู่ สาม ตัวบริเวณพื้นที่การพิมพ์นะครับทำให้ ตัวฝุ่นหรือละอองของสีนะครับ ไม่ไปเกาะไม่ทำให้ตัวหัวพิมพ์เกิดความสกปรกทำให้ยืดอายุการทำงานของหัวพิมพ์ไปได้ยาวนานอย่างแท้จริงนะครับ รวมถึงการที่มีคลีนนิ่งรออยู่ในแคปนะครับทำให้ตัวหัวพิมพ์เนี่ยเมื่อจอดแล้วน้ำหมึกไม่อุดตันที่หัวพิมพ์ เครื่องสามารถเปิดฝาได้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ทำให้ลูกค้าสามารถทำความสะอาดหัวพิมพ์แคปหรือตัวปั๊มดูดหมึกได้เอง ซึ่งทำให้การทำงานของผู้ใช้งานทำงานได้อย่างต่อเนื่องวันละ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาต่อการทำงานครับผมทำให้การดูแลรักษาเครื่องตัวนี้เป็นไปอย่างง่ายและผู้ใช้สามารถดูแลเองได้ครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครกำลังมองหาเครื่องปรินเตอร์ DTG นะครับเพื่อทำเสื้อ Bootleg OVP นะครับหรือเสื้อวงเสื้อคอนเสิร์ตต่างๆนะครับก็ติดต่อเราเข้ามากันได้นะครับ Epson F สามศูนย์สามศูนย์ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์งานประเภทนี้อย่างแท้จริงทั้งเรื่องความเร็วและเรื่องราคาต้นทุนที่ถูกที่สุดและสามารถแข่งขันได้ อ่ะได้มาแล้วครับก็ที่พี่ก๊อฟไปทำมาเมื่อกี้นี้เป็น OVP พิมพ์ถึงแขนเลย
อือหือค่าหมึกแค่สามร้อยหกสิบบาทเท่านั้น และยังไม่รวมกับค่าเสื้อ เสื้อก็ประมาณร้อยหนึ่งได้ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
ครับเสื้อเปล่าก็ประมาณสักร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทนี่แหละ
อืมอย่างนี้ต้นทุนก็ไม่ถึงห้าร้อยใช่ไหมคะ โหคุ้มมากๆเลยอย่างนี้เมย์ต้องไปศึกษาแล้วก็ไปลองทำเองกันบ้างแล้วขอบคุณค่ะ
อ่ะ